วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเป็นแบบว่าเมนูนะคะ แกงป่าหมูค่ะทุกคนก็จะมีหมูเนาะแล้วก็จะมีแบบ มีหมูมีถั่วมีหน่อไม้จ้าแล้วก็พริกแกงเผ็ดนะคะใส่ใบกระเพรานะคะใส่ใบมะกรูดนิดหน่อยนะคะนี่คือแกงป่านะคะแกงป่าหลังจากนั้นเนี่ยนะเราก็แบบต้มให้เดือดเลยค่ะซดน้ำแบบร้อนๆนะคะทุกคน นี่คือเราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จริงสุกแล้วแหละทานได้แล้วเลยค่ะแกงป่าจะแกงเผ็ดนะคะแกงเผ็ดป่าซดน้ำแบบ ร้อนๆนะคะทุก เมนูที่แบบว่า อร่อยค่ะง่ายนะคะก็ทานแบบสบายๆนะคะทุกคนคะทานกับข้าวสวย ร้อนๆนะคะก็แบบไม่ต้องแบบใส่กะทิเนาะก็เป็นแบบแกงป่าล้วนๆนะคะก็คือแกงเผ็ดนะคะ เป็นแกงเผ็ดแต่อีกอย่างหนึ่งเนาะเราก็เรียกแบบแกงป่านั่นแหละ ก็คือมี มีข้าวโพดอ่อนจ้ะทุกคนนี่เลยมีข้าวโพดอ่อนมีผักหลายๆชนิดเราก็คือใส่รวมกันไปค่ะทุกคนมีมะเขือมีถั่วฝักยาวนะคะ ก็จะมีพริกไทยนะคะพริกไทยแบบเป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะทุกคนก็ใส่ เพื่อสุขภาพนะคะทุกคนเผ็ดร้อนค่ะคือ ถ้าเมนูแกงป่าเนี่ยก็ก็จะประมาณว่าเผ็ดร้อนนะคะทุกคนเพื่อที่จะให้เราแบบรับประทานได้แบบ โล่งคอค่ะทุกคนซดน้ำเนี่ยแบบโล่งคอมากๆนะ อืมร้อนๆเผ็ดๆเนาะยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อยนะคะทุกคน ก็คือเน้นน่ะทุกอย่างก็ก็เน้นผักนั่นแหละค่ะแกงป่านะคะก็เน้นสมุนไพรมีพริกมีถั่วฝักยาวมีหน่อไม้มีข้าวโพดค่ะมี อ่า กะหล่ำดอกอย่างเงี้ยค่ะมีมะเขือค่ะทุกคนแล้วก็มีเนื้อหมูนะคะใส่ลงไปนะคะแล้วก็ต้มให้เดือดนะคะแล้วก็ปรุงรสนะคะ ตามความต้องการค่ะทุกคนนี่คือแกงป่านะคะเสร็จเรียบร้อยเราก็พร้อมตักเสิร์ฟเลยจ้ะทุกคนจ้ะ ก็จะเป็นเมนูแกงป่านะคะทุกคนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูแกงป่าของเรานะคะก็ก็ตักเสิร์ฟเลยจ้า ค่ะนี่เลยค่ะเมนูแกงป่านะคะทุกคนเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วก็ นำไปรับประทานนะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะสำหรับมื้อค่ำอาหารมื้อค่ำของเราค่ะทุกคน ก็จะมีไข่เจียวค่ะมีแกงเผ็ดนะ แกงเผ็ดค่ะเป็นเผ็ดหมูป่า แกงเผ็ดป่าค่ะไม่ใช่หมูป่านะคะทุกคน โอ้ยพร้อมเสิร์ฟค่ะอร่อยมากเลยจ้ะทุกคนค่ะมาทานด้วยกันนะ นี่เลยค่ะเป็นเมนูเด็ดนะคะ สำหรับวันนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ